ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง คนที่ จะแอบอ้างว่าเป็นญาติเราจริงๆเนี่ยมันจะเตรียมอะไรมาด้วยนะ หนึ่งก็คือสำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อเรา อยู่ในทะเบียนบ้าน ระบุว่าเราเป็นลูกเนี่ยครับ แล้วก็กลุ่มคน มายืนยันว่าเราเป็นลูกนะครับจำนวนมากนะครับ มันจะสร้างสำเนาทะเบียนบ้านแล้วมีชื่อเรา อยู่ในทะเบียนบ้านของมันที่มันเตรียมไว้มาหลอกนะครับ แล้วก็กลุ่มคน เดินผ่านหูผ่านตาทำตัวปกติให้ แสดง ให้รู้ว่า มีคนจำนวนมากนะที่เห็นมึงเป็นลูกกูอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในทะเบียนบ้านกูอย่างเงี้ยนะครับ กลุ่มมิจฉาชีพพวกนี้มัน เป็นจำพวกอัปลักษณ์อยากเป็นญาติกับคนหน้าตาดีนะครับ พอหน้าตาดีก็ต้องหาญาติ หน้าตาดีเพื่อ